มาเบิ่งบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องจ้า ทางขึ้นเขาสิขึ้นไปป่าเห็ด คันขึ้นไปป่าเห็ดก็สิมืดตื้อๆ คันอยู่ข้างนอกจั่งซี้ก็สิยังไงมีแสงสว่างเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อตอนพาพวกเจ้าย่างเข้าไปเก็บไปเห็ดในป่ามืดตื้อๆ <laughs> เบิ่งจ้ะ ใบไม้ก็เริ่มร่วงละ เริ่มร่วงแล้ว แสงก็เทิงหมดแล้ว <laughs> โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งลาวเกิด ลาวเกิดเป็นกลุ่มเป็นช่อปานดอกไม้อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มาเบิ่งลาวดู พุ้นน่ะ สวยงามอีหลีเนาะจ้ะเนาะ เบ้ย แน่นี่ พุ้นน่ะ เบ้ย เอากระบุงใหญ่มาใส่มื้อนี้ สิได้หลายได้หน่อยบ่เห็ดเฮาน่ะ มาเบิ่งซอยกันดู สุดยอดอีหลีเบิ่งแน่นี่ บ่ต้องติดขี้ดินขึ้นมาเด้อ <laughs> ติดมาอยู่กะซ่าง หยุมเอาพ่อแม่พี่น้องจ้า สิมาตัด พุ้นน่ะ หยุมเอาพุ้นน่ะ เฮ้ย ลาวน่ะเกิดเป็นกลุ่มเป็นกอเป็นช่ออีหลี ต้องหยุมเอาจ้ะ สิมาเก็บทีละดอกก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ทันกินชาวบ้านเขาเจ้าดอก พุ้นน่ะ ฟังเสียงเพิ่นพุ้นน่ะ บื้อ ขี้ดินกะเคิ่งกะตาแล้ว ใกล้แล้วก็สิได้ถอดถุงมือแล้ว เมื่อกี้ใส่ถุงมือแฮง ตำถุงมือขาดซ้ำ ถุงมือสีดำมันน่ะแฮงขาดง่ายอยู่จ้ะ แน่นี่ เลิกงานมาก็กว่าสิฮอดป่าก็ค่ำก็มืดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ทั้งอันนั้นดอกเห็ดกับสีใบไม้นี่สีเดียวกันคัก เบิ่งแน่นี่ เบิ่งลาวเกิดแน่นี่ พุ้นน่ะ ขาดูดู ขาเห็ดน่ะ กลุ่มเป็นช่อเป็นอันนี้ดีอีหลีขนาด เบิ่งแน่นี่ ทางปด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  อ๋อ กล้อง ก็คือจังชาร์จแบตมาอยู่ ก็คือจังสิมางอแง เบิ่งซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าสีดอกเห็ดกับสีใบไม้นั้นสีเดียวกัน สีเดียวกันอีหลี คันมันมืด คันมันขึ้นมามืดกว่านี้ก็สิบ่ได้กิน เพราะว่าบ่เห็นดอกเห็ด <laughs> บ่เห็นแต่สีใบไม้จ้ะ มึงไงนี่ พุ้นน่ะ มึงขาเรานะ โอ้ เป็นเปิดเป็นเปิดอยู่พุ่นนะ พุ่นนะ เพิ่นห้อยเพิ่นขาดเห็นบ่เนี่ย ขาวจูนพูนอยู่พุ่นจ้ะ บ่เป็นหยัง โอ้ย ตัวหน้านี่เกือบมันเหยียบตรงนั้น โปะเลย เก็บอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ ดีอย่างหนึ่งบ่มีขี้ฝุ่นจ้ะ ก็มีอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่หลายเนาะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือว่า มันสีเดียวกันกับใบไม้ มันเบิ่งบ่เห็น มันบ่คืออยู่ป่าหญ้าสีเขียว ถ้าอยู่ป่าหญ้าสีเขียวเนาะก็สิเห็นดอกเห็ดชัดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูมันสิเต็มกระบุงจอยบ่มื้อนี้ ก็สิย่างขึ้นมาก็มืดก็ค่ำ โอ้ย ดอกทางที่ จะแม่นแล้วดอกงามซะนี่ เบิ่งดีๆเด้อพวกเจ้านะ นะ นะ โอ้ ขี้เดียดเด้อเนาะ พ่อกระเทิน พ่อกระเทินเด้ <laughs> โอ้ พุ้นนะ พุ้นนะ บ่แม่นว่าของคอยเด้นี่ ดอกเพิ่นนะ ใส่แล้ว ทางนี้สับลาบอยู่ แต่ว่ามันเป็นสีใบไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สีดอกเห็ดกับใบไม้นี่สีเดียวกันเลย เห็นแล้วตาลาย นี่ไงนี่ พุ้นล่ะ อ้าว ฝนตกปัดเทนี่ เก็บเห็ดมาในพ่อได้ฝนตกแล้ว จะฟ้าวพุ้นน่ะ นี่ไงน่ะ เทิงขอนพุ้น เทิงขอนเราก็เกิดได้ดอกนี่ เอ้า ฟ้าว อย่าฟ้าว กล้องจอยเวลาเดี๋ยวนี้มันถืกฝนดูเหมือนกัน มันก็สิเสื่อมพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วมันถืกฝนดูต่อดูเนาะ ได้ยินบ่พุ้น เสียงฝนตกนะ ถ้ามันอยู่เป็นยุ่ม ไอ้เห็นชัดๆนี่จ้ะก็สิตั้งกล้องเก็บพุ้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันเลยเป็นสีใบไม้พุ้นน่ะ พวกเจ้าน่ะสิบ่เห็นดอก จะทึบไปเหยียบไอ้ซุมนี้เอาออกก่อนสักก่อน พุ้นน่ะ ดอกใหญ่อยู่เด้ พุ้น โอ้ย เบิ่งในขาลาวนะ จะแม่นลาวคักหลาย ข้างในนี่ เป็นจุ่มเป็นขบวนอยู่นี่ ถ้ามันเป็นป่าสีเขียวนี่ จะตั้งกล้องเก็บเลย อันนี้พวกเจ้าสิบ่เห็นนั่นแหล้ว พวกเจ้าสิว่าตั้งให้เบิ่งใบไม้แห้ง ที่พวกเจ้าสิว่า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แต่ละเหี่ยลงเมื่อกี้นี่ เบิ่งแหน่นี่ กลุ่มอยู่พี้ พุ้นน่ะ เก็บทั้งตัวต่อพี้ นะ ขาเพิ่นน่ะ เฮ้ย พุ้น พุ้นน่ะ สะอาญะอยู่พุ้น เต็มตัวอยู่พี้ เกิดมาเกิด เกิดในตัว โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ทั้งขาดปัดนี้ พุ้นน่ะ จกเอา พุ้นน่ะ โอ้โห จกคัก จกได้ถืกใจเจ้าของคัก เป็นบางเทื่อดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทรงหยองเจ้าของเป็นๆ ดอก ฟ้าวหันมาทางพี้ก่อนจ้ะ นี่ นี่ พุ้นน่ะ เล็บยาวจิกตัดออก ตัดออกนะ ตั้งปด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  ใส่ละ ทางไหนล่ะ ทางพี้ ทางพี้ ว่าในหมดเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นช่อ เป็นช่ออยู่พุ้นน่ะจ้ะ พุ้น มีแต่ดอกใหญ่ๆ ใส่ละ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พวกนี้นี่ ใต้ใบไม้ ไปอยู่ทางต่อพี้ก็คือกัน เดี๋ยวต้องเก็บเอา เดี๋ยวสิมาเหยียบไอ้ดอกอยู่ข้างล่างพี่เพิ่น โอ้โห ปวดแขนพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ยอดดอกเห็ด ถ้าขาใหญ่ๆ อวบๆ ดอกนี้ โอ้โห เบิ่งดอกนี่ เบิ่ง ขดงองอเงี้ยว สวยมันก็ไปเก็บอีกป่าหนึ่งของเพิ่น อยากจะเก็บอยู่ป่าทางนี้ เพิ่นมีเวลาไปป่า ไปดุงได้เห็ดดำนำเขาเจ้าอยู่ ช่วงนี้อากาศมันหนาวก็ต้องเก็บกวาดในสวนให้มันเรียบร้อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หญ้าเหยื่ออิหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำความสะอาดในสวน พุ้นนะ ได้หลายแล้วเด้อพุ้น อะหยะอยู่พุ้น ตัวหนามันเกือบแตก แน่นี่ ตรงนี้ เสียงงัวฮ้อง แต่จะเกินกระบุง 100 ล้านเจ้าก็สิไปแล้วล่ะ <laughs> ฮอยคนเหยียบ ฮอยคนบ่เห็นเพิ่น มันก็สีเดียวกันกับใบไม้เอาละให้ เขาเจ้าบ่เห็น นะ ก็เล่นบักยุมซะตัว มันก็เอาก็สะอาดอยู่ บางหยุมดอกว่า เบิ่งทางพี้จ้ะ มานี่ ขาดอกเห็ด เบิ่งแน่นี่ เอา ทำกล้อง เอาละนก เอาละ มีนกเป็นหมู่ในป่าพุ้นนะจ๊ะ งัดขึ้นมานี่ พุ้นนะ เป็นกระจุกกระจุกเลยพุ้นนะ สุดยอดบ่ เก็บอยู่อันที่เดียวนี่ก็เลิศแล้ว พุ้นนะ ดอกน้อยๆ ก็เละกะมุน <laughs> ไป พ่อแม่พี่น้องหาเบิ่งต่อดู อันนี้จ้ะ เอ้า สองดอก <laughs> เห็ดหนังไก่ โอ้ย เห็ดหนังไก่พะนะ เห็ดดำขาเหลืองมีแค่นั้นละจ้ะ พาลงมาย่างมาเบิ่งข้างล่าง เถื่อมันมีอีกกลุ่มหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่สีแดงมึงพุ้นนะ สวยงามขนาด เบิ่งใกล้หลายก็มืด <laughs> น้อยๆ ใหญ่ๆ เก็บไปแกงใส่กัน แซ่บคือเก่า พุ้นนะ ดอกนี้อยู่ข้างหลังนี่ เกือบเจ็บหัวเพิ่นแตก มีอีกบ่ โอ้ พี่นะ เป็นกลุ่มอยู่จ้ะ พุ้นนะ ลุกกะโอย นั่งกะโอย เที่ยวลุกเที่ยวนั่งแล้วเจ็บหัวเข่าจ้ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ ไปหาต่อจ้า มีหลายดอกแต่ว่าหังเฒ่า ทั้งเฒ่าทั้งอ่อน ดอกนี่ดู ได้บ่นี่ โอ้ ได้จ้ะ ได้ ได้ เอ้ย เห็ดผึ้งเกาลัดดอกนี่ ได้อยู่จ้ะ พุ่น แกะรังผึ้งเพิ่นออกนะ ขาเพิ่นยังกรอบยังอันนั้นอยู่ จ้าจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่ามันอีหยังเนี่ย ประเทศแท้ เห็ดผึ้งหวาน <laughs> มาสร้างได้เห็ดผึ้งหวานบัดเทื่อนี้ เออ เข้าท่าแต่ละจ้ะ ใส่เบิ่งดู ปาดเบิ่งดีๆ ดูขาเพิ่นนะ โห สวยเจ๋งพ่อแม่พี่น้องจ้า เจ๋งคักจ้ะ แม่นหยัง นู่นๆ นี่ บ่แม่นหยังจ้ะ <laughs> หญ้า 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 ป๊าด มาเจอแจ็คพอตพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเจอแจ็คพอตจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห ฟังเสียงเพิ่น ฟังเสียงเพิ่น โอ้ย บ่มีแต่ดอกเดียวนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีแต่ดอกเดียวนี่เด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด ดอกบักใหญ่หนึ่ง พี่ พี่ อยู่ทางพี้ก็แม่นบัดเทื่อนี่ พี้นะ จักดอกนี่ อันนี้ก็ดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาเจอแจ็คพอต บ่แม่นแต่ดอกนี่เด้อจ้ะ พี้อีกดอกหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเจอแจ็คพอตจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดเทื่อนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห ปาด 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 โอ้ย เพิ่นมาลักเกิดอยู่แถวจังซี่บัดเทื่อนี้ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งขาเพิ่นเปิดเบิ่ง ให้เบิ่งขาคักๆ ดูนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด พุ้นน่ะ แต่ว่าดอกนี่ได้ตีนี่ เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลีนี่ โอ้โห ปาด พุ้นน่ะ ปาด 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 <laughs> โอ้ย สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย <coughs> ตาย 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 เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ เบิ่งความใหญ่เพิ่นใส่กัน มาเบิ่งดอกนี่บัดนี้ โอ้โห อวบหลายจนแตก เบิ่งแน่ คักอีหลี พี่ มาเบิ่งดอกพี้บัดนี้ โอ้โห ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยน่ะมาอู้หูอาหาอยู่ผู้เดียวในป่าแล้วพุ่น สุดยอดอีหลี วางใส่ดอกเห็ดเลย เห็นดอกคักๆ เบิ่งกันนะ พุ้นน่ะ สามดอกนี่เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดติโถ โอ้ย ดอกนี่เบิ่งแหน่ กำก็บ่เต็มพุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่อีหลี โอ้ย มามา จ้ะ สิพาตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้ะ เลิศอีหลี เลิศอีหลีขาเห็ดข่อย ดอกเห็ดข่อย สุดยอดเลย สุดยอด นะ ขาวจูนพูน เลิศอีหลี จะมาฟุกได้ เห็ดเผิ้งหวานทีเดียวสามดอกจ้ะ นี่ขาเหลืองนะจังหน่อย แต่ว่าแมงบ่มีแมงเจาะจ้ะ แข็งปังเลย พุ้นนะ ขานะ ขาวคัก พุ้นนะ บ่มีแมง บ่มีหนอนเจาะ สุดยอดเลยพุ้น สิดูดอกใหญ่นี่ ป๊าด เบิ่งดอกนี่ ปาด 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 พวกเจ้าเอ้ย เบิ่งดู โอ้ โอ้ ถืกหม่องตัวเพิ่นมันก็เลยแข็งแหน่จักหน่อยจ้ะ มีแมงมีหนอนบ่ บ่มีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี โอ้ย เลิศขนาดจ้ะพุ้น ปานซาลาเปาบัดเทื่อนี่ ขาวจูนพูน เลิศอีหลีจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ย ฟุกอีหลีมื้อนี้ มากบหลุม กบหลุม กบไป กบไป ไปจ้ะ ไปหาต่อ นี่เผิ้งเกาลัดดอกนี่ ได้อยู่จ้ะ ได้ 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 เป็นจั่งใดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น พาออกจากป่ามา มีแสงเนี่ย พุ้นน่ะ เห็ดเดนาแลสีแดง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัด แล้วก็เห็ดดำขาเหลืองพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย ได้หลายอยู่ ได้แกงหนึ่งพุ้นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น สุดยอดความมันความฟีนเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เบิ่งเห็ดนั่น เห็ดเผิ้งหวานสามดอก เลิศอีหลี ดูมีแต่ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ดอกน้อย คลิปนี้ก็จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ เบิ่งดอกขาดอกเห็ดแล้วเนี่ยนี่ พุ้นน่ะ คลิปนี้จอยขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ขาหักขาแตกขาพังเนาะ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ สวยงามอีหลี ขาวจุนพูนหนึ่ง นี่เราก็สวยคือกันนี่ เห็ดน้ำหมากจะไปแกงสู่กันกินพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น เลิศอีหลีจ้ะ ได้ส่วนสู่อย่างหั่นล่ะไปเห็ดนั่นน่ะ บ่ได้แต่เห็ดแต่ดำหั่นล่ะ กับเห็ดหนังไก่พ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ